นี่จริงดีอัศจรรย์มากลูกสวยดีด้วยเนาะลูกสวยรถดีมากตัวนี้ประมาณสี่กิโลแลวใช้วิธีก็ไม่มีการกลายพันธุ์เลยใช่ไหมไม่มีการกลายพันธุ์จะได้ว่าพันธุ์แน่นอนเลยพันธุ์แน่นอนแล้วก็ตัวนี้คัดเลือกมาแล้วคัดเลือกอพันธุ์ที่เราชอบใจเราต้องการแล้วอืนะครับเี่ยตี้อย่างจริงจเลยนะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งตรงนี้เลยตัวนี้ โอโหคันดกวันก่อนตรวนี้กีป่ปีแตวนนี้ยไม่ตัวน,นี้ก็อายุเท่ากันเท่ากันแต่ว่าตั้งไว้ตอนที่พกกริงอะ่ะมันจะพพกกิ่งใหญ่มา mm hmm. นะพกกิ่งใหญ่มาแล้วก็ตันนั้นพกกิ่งเล็กยิ่งเล็กยิ่งดียิ่งกริงยิ่งว่าคืบหนึ่งเนี่ย mm hmm. สมมติว่าผมขายมะละกอตอนกิ่งเนี่ยบางคนเขาจะไปจองกิ่งใหญ่ mm hmm. คือคนที่เอากิ่งใหญ่เขาไม่รู้ว่าไอ้กิงเล็กจะได้นานกว่านะ ไอพันนี้ลูกเกลี er> ้ยงสวยแลวก็เนื้นจะนาประมาณเป็นนาเป็นปีสามปีสามปีเลยสามปีปลูกูเมล็ดเนี่ยสองปีครึ่งเนี่ยสูงเอาไม่ถึงแล้วอันนี้สามปีพอได้สองเม็ดสองเม็ดปุ๊บเนี่ยตอนต้นลงมาปลูปุ๊บควันต้นทิ้งควันตอมให้เหลือหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะแตกในครั้งแรกในประมาณห้าตอนห้ากิ่งไปปุ๊บเนี่ยอีกสองเดือนมันจะแตกประมาณหกถึงเจ็ดพอหกกิ่งแล้วเนี่ยก็ตัดไปในหนึ่งปีเนี่ยข้างหลังนี่ประมาณสิบกิ่งละ ยิ่งต้นนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่าไหรเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจะใหญ่ออกข้างแล้วตอนนี้แล้วกิ่งจะเยอะตอนไปได้เลยประมาณสี่ห้าปีก็ตอนไปได้หมายความว่าหนึ่งต้นเนี่ยถ้าว่าไม่จมน้ําอะไรตายนะก็ผมว่าได้เป็นร้อยกิ่งไม่ต้องใช้ดินโอ้ยแตกรากเลยโอ้แตกรากแล้วเนี่ยกล้องพอดีเลยเนี่ยแบ่งแบ่งออกรากออกรากปริมมาเลยนะเออบางไปแค่นี้นะใช้ป่าเนี่ยเอาไม้แข็งแข็งเนี่ย อ่าเนี่ยไม้แข็งแข็งเสียบไปด้านนี้มีรากอ่ด้านนั้นไม่เห็นอ่าด้านนี้ไม่มีรากตเลยอ๋อเนี่ยดนเอาบีบเอาบีบปาดเข้าไปลึกๆเนี่ยนะปาดลึกๆเนี่ยถ้าไปเกือบครึ่งต้นเลยเกือบสามส่วนสี่แล้วก็ออกรากนี้กล้องไม่รู้จะจับได้ไหมรากเห็นเห็นจับได้อยู่อ่านี่ก็ตอกไม้เสียบค้างไว้หน่อยอ่าเพื่ออะไรไม่ให้มันติดไม่ให้แผลนี้ติดสมมติว่าแผลนี้ติดรากนี้จะไม่แตกอ๋อได้หนึ่งต้นเอากลับมาพ้าวเนี่ยแช่น้ําให้พอเปียกๆอ่าแล้วก็เอามา ับพภาพเนี่ยกามะพร้าวธรรมดาเนี่ยฉีกๆไม่ต้องใช้ขุยมะพร้าวก็ได้แต่ก็มัดหน่อยนึงเพื่อที่จะไม่ให้กลับมะพร้าวมันมันตกลงมาอ่พอมัดปุ๊บเนี่ยเอาใช้ถุงพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกธรรมดาถุงพลาสติกอะไรก็ได้ที่พุ่มไว้อ่าพุ่มไว้กอันความชื้นกันความชื้นให้มันชื้นอยู่อ่าอ่าแล้วก็มัดกี่วัน นี่ผมว่าตัวนี้ประมาณไอ้ต้นเนี้ยมันจะช้ากว่ากิ่งหน่อยหนึ่งตัวนี้ผมว่าน่าจะสี่สิบห้าสี่สิบห้าวันประมาณสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวัน่าเดือนเดือนครึ่งเดือนครึ่งปกติถ้าว่ากิ่งเนี้ยเดือนฤดูเนี้กิ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเดือนอันนี้ตอนมาใช่ไหมเนี่ยตอนมาตัวนี้ตอนมาเออต้องรู้มีความรู้เรื่องเรื่องพันมาอีกด้วยนะเป็นตัวผู้ตัวเมียกระเทยยังมีอีกเลยเออแต่เขาบอกเขาจะเลือกเมล็ดได้นะว่าเมล็ด มะละกอไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยสมมติได้พันมาเนี่ยเขาให้ไปลอยน้ำํำถ้าเม็ดตัวผู้ลอยทิ้งไปเลยอที่จมคือเม็ดตัวเมีย